ปี 2019 คันนี้ป้ายแดงราคา2.3 ล้านฝาท้ายสามารถ เตะเปิดปิดได้นะคะ สวัสดีค่ะ หนู Pheemie นะคะนึกถึงรถนึกถึงเรานะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำรถยนต์สปอร์ตสายครอบครัววัยใสวัยรุ่นวัยทำงานจะเป็นคันไหนไปดูกันนะคะ รถที่อยู่ข้างๆหนูคือ BMW 320 d GT M Sport LCI รหัส F34 ปี 2019 คันนี้ป้ายแดงราคา2.3 ล้านและคันนี้เป็นมือสองถูกมากๆเลยค่ะ เพียง
อย่าเพิ่งบอก Pheemie เก็บไว้บอกท้ายคลิป
โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากข้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้วยที่ตัวนี้เป็นตัว M Sport กระจังหน้าจะได้เป็นแบบสีดำนะคะ คันนี้มีไฟหน้า LED แบบหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะ ดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างรถหนูขอเริ่มจากตัวล้อก่อนเลยนะคะ คันนี้ได้ล้อ double spoke สังเกตว่าตรงนี้จะมีตัว M ที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้ด้วยนะคะ ได้มาจากโรงงานเลย มุมด้านข้างของรถก็จะดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากค่ะ ต่อมาเราไปดูด้านหลังของรถกันนะคะ ด้านหลังของรถอย่างที่หนูบอกว่าเป็นตัว LCI สังเกตว่าไฟท้ายจะต่างจากตัวก่อน LCI ที่เป็นเส้นๆ โดยรุ่นนี้จะเป็นเหมือนรูปขวานนะคะ จุดเด่นของรถคันนี้คือฝาท้ายสามารถ เตะเปิดปิดได้นะคะ ด้วยความที่เป็น 5 ประตูจึงทำให้ที่เก็บของด้านหลังมีเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราดูภายนอกกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ตามมากันเลย ในส่วนของภายในหลังจากเปิดประตูเข้ามาในตัวรถแล้ว สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือพวงมาลัยนะคะ โดยรุ่นนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ M ที่สัญลักษณ์ M Sport อยู่ข้างล่าง สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้าสีแดงดูสปอร์ตมากๆ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือในส่วนของจอนะคะ คันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนและได้เกียร์ไฟฟ้ามาพร้อมโหมดขับขี่ 3 โหมด ต่อมาเราไปดูที่นั่งข้างหลังกันนะคะ นี่เลยค่ะที่นั่งข้างหลังก็มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ เบาะสามารถพับได้ ใส่ของใหญ่ๆ ได้สบายๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถของหนู หากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอ
เอ้ย Pheemie อย่าลืมบอกราคา
รถคันนี้มาอยู่ที่ 45,000 กิโล ขอขายเพียงราคา 1,900,000 เท่านั้นนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้เบอร์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้พิมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย